สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้า โพลชี้ คน Gen Z 85.5% ไม่เอาสวแต่งตั้ง เหตุเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ อาจารย์ธำรงศักดิ์โพลชี้คน Gen Z ให้ยกเลิกสวแต่งตั้ง 25 กันยายน รองศาสตราจารย์ดร.ธำรงศักดิ์ เพชรเลิศอนันต์ คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต เก็บข้อมูลแบบสำรวจจากคน Gen Z ช่วงอายุ 18 ปีถึง 25 ปี ทั้งประเทศมี 6.86 ล้านคน ที่ศึกษาระดับปริญญาตรี ในมหาวิทยาลัยในกรุงเทพและทุกภาคของประเทศจำนวน 707 คน ข้อคำถามที่ว่า ท่านคิดว่าต้องมีหรือต้องยกเลิก สมาชิกวุฒิสภาแต่งตั้ง ผลการวิจัยสรุปดังนี้ 1. คน Gen Z ส่วนใหญ่เห็นว่าต้องยกเลิกสวแต่งตั้งจำนวน 602 คน คิดเป็น 85.5% เห็นว่าต้องมีสวแต่งตั้ง 36 คน คิดเป็น 5.1% ไม่แสดงความคิดเห็น 66 คน คิดเป็น 9.4% 2. จากการเก็บข้อมูลเชิงลึก คน Gen Z ที่เห็นว่าต้องยกเลิกสวแต่งตั้งนั้น เพราะสวแต่งตั้งไม่ได้เป็นผู้แทนของประชาชน ผู้แทนของประชาชนที่แท้จริงต้องมาจากการเลือกตั้ง โดยประชาชน ทั้งพฤติกรรมสวแต่งตั้งในปัจจุบันนั้นก็ทำหน้าที่พิทักษ์รัฐบาลทหารเป็นสำคัญ เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประชาธิปไตยและต่อการพัฒนาประเทศ ทำให้สสและพรรคการเมืองไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการนี้ให้เป็นประชาธิปไตยที่มากขึ้นได้ ซึ่งสอดคล้องกับทัศนคติของคน Gen Z ที่ส่วนใหญ่ก็เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับเผด็จการ 3. ทัศนคติของคน Gen Z ที่เห็นว่าต้องยกเลิกสวแต่งตั้งนั้นสอดคล้องกับทัศนคติที่เห็นว่าผู้นำทหารคสช.ทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ใช่ผู้นำที่คน Gen Z พึงปรารถนาและไม่ได้เป็นผู้นำแบบประชาธิปไตย 4. ทัศนคติของคน Gen Z ที่เห็นว่าต้องยกเลิกสวแต่งตั้งนั้นสอดคล้องกับทัศนคติของคนกรุงเทพทุกช่วงวัยที่เกือบทั้งหมดไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารของคสช. 2557 ทั้งนี้งานวิจัยทัศนคติของคน Gen Z ต่อ 5 ประเด็นคำถามนี้ เก็บข้อมูลระหว่างวันที่ 7 ถึง 16 กันยายน 2565 โดยเก็บจากมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ ภาคกลาง ที่ปทุม นครปฐม ชลบุรี อยุธยา ภาคเหนือที่พิษณุโลก เชียงใหม่ พะเยา เชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่สกลนคร ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ภาคใต้ที่นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี รวม 16 จังหวัด เพศของผู้ตอบแบบสอบถาม หญิง 422 คน คิดเป็น 59.7% ชาย 200 คน คิดเป็น 28.3% เพศหลากหลาย 85 คน คิดเป็น 12% โรงเรียนที่ท่านจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากเขตภูมิภาคใด กรุงเทพ 173 คน คิดเป็น 24.5% ภาคกลาง 272 คน คิดเป็น 38.5% ภาคเหนือ 62 คน คิดเป็น 8.7% ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 75 คน คิดเป็น 10.6% ภาคใต้ 125 คน คิดเป็น 17.7% มีผู้ที่ไม่ตอบคำถามในข้อนี้รวม 3 คน ผู้ที่ตอบคำถามในข้อนี้คิดเป็น 704 คน ความคืบหน้าล่าสุด ดอนยืนยันคดี 8 ปีประยุทธ์ไม่กระทบประชุมสุดยอดเอเปกพฤศจิกายนนี้ นายดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทาง เข้าร่วมการประชุมสมัชชาแห่งสหประชาชาติ สมัยที่ 77 ที่นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ นัดชี้ชะตาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปี ในวันที่ 30 กันยายน จะมีผลต่อความเชื่อมั่นของต่างชาติหรือไม่ว่า ส่วนตัวเชื่อว่าขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของบุคคลนั้นๆ ที่ต้องเข้าใจสถานการณ์และแง่มุมทางกฎหมาย เพื่อประเมินว่าจะมีผลต่อฐานะของพลเอกประยุทธ์ได้ เป็นนายกรัฐมนตรีสืบต่อไปหลังรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย เมื่อถามว่าเรื่องนี้จะกระทบต่อการจัดการประชุมผู้นำเอเปก ในเดือนพฤศจิกายนนี้หรือไม่ นายดอนกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่มีผลต่อการจัดประชุมเอเปกที่สามารถดำเนินการต่อได้ เราน่ะจะไม่พยายามนำเรื่องนี้มาโยงสำหรับทุกๆประเทศ สิ่งที่ดีที่สุดคือความมีเสถียรภาพ ความสงบเรียบร้อย และประเทศสามารถก้าวต่อไปได้อย่างราบรื่น ซึ่งประชาชนต้องได้ประโยชน์กับสิ่งเหล่านี้ และนั่นก็เป็นความเชื่อมั่น ตั้งแต่แรกหลังจากที่ผมนั้นรับรู้เรื่องหรือ เรียนรู้เรื่องราวที่สัมพันธ์ สารพัดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศ จนมีข้อสรุปของตัวเองว่าสิ่งที่ดีที่สุดกับประเทศและกับประชาชนคือสถานการณ์ในประเทศต้องมีความราบรื่น นายดอนกล่าวด้วยว่าปล่อยให้กฎหมายกติกาและอื่นๆที่เกี่ยวข้องเป็นตัวชี้ขาด แต่อย่าให้ความต้องการแข่งแย่งอำนาจหรือความรู้สึกใดๆมาผสมผสานจนทำให้ความสงบเรียบร้อยหายไป จนไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและคนในชาติ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองสถานะประยุทธ์จันทร์โอชาทางเลือกของพลังประชารัฐ การเดินทางลงพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณดำเนินไปเหมือนกับการเดินทางลงพื้นที่หนองบัวลำพู นั่นก็คือมิได้เป็นการไปในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี ตรงกันข้าม เป็นการไปในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และเลือกเอาวันหยุดราชการ บรรยากาศย่อมแตกต่างไปจากการลงพื้นที่ ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี และแน่นอนว่าเมื่อเป้าหมายคือเพชรบูรณ์ทุกอย่างจึงดำเนินไปเหมือน กับที่เคยลงไปยังพื้นที่จังหวัดชลบุรี และเพราะมีความมั่นใจในฐานเสียงที่มีอยู่อย่างเป็นรูปธรรมของพลังประชารัฐ หากความหมายของพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นความรับผิดชอบของนายสุชาติชมกลิ่น ซึ่งเป็นผู้อำนวยการพรรค เพชรบูรณ์ก็เป็นของนายสันติพร้อมพัฒน์ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรค ความหมายที่ลึกซึ้งเป็นอย่างยิ่งอย่างสูง ไม่ว่าเพียงยืนยันในสถานะและฐานแห่งคะแนนเสียงของนายสันติพร้อมพัฒน์หากแต่เท่ากับเป็นการยืนยันถึงความเป็นปึกแผ่นของพลังประชารัฐ ไม่ว่าสถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นเช่นใด พรรคพลังประชารัฐก็ยังคงเดินหน้าทำการเมืองต่อไป กระนั้นการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่เป็นเช่นเดียวกันกับสถานการณ์การเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 ผลสะเทือนอย่างสำคัญก็คือพรรคพลังประชารัฐจะประเมินบทบาทและความหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างไร จะมีเพียงรายชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงผู้เดียวเหมือนกับเมื่อเดือนมีนาคม 2562 หรือจะเสนอรายชื่อเต็มอัตรา 3 คนเพื่อเป็นการยืดหยุ่นในทางการเมือง กระนั้นการตัดสินใจทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นเพียงของพรรคพลังประชารัฐเพียงเท่านั้นต้องขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย ต้องยอมรับว่านับแต่มีพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็มิได้มีแต่เพียงพรรคพลังประชารัฐที่ต้องการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงสำคัญ ไม่เพียงแต่สำคัญต่อตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากแต่ยังสำคัญต่อพรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างแน่นอน บทบาทพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงยังมีความหมายอยู่ ความคืบหน้าล่าสุด สว.วันชัยพยาการดวงดาว ชี้ 30 กันยายนนี้ ผู้มีอำนาจไม่รอดจากมิตรสหายเป็นศัตรู 24 กันยายน 2565 นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภาหรือสว โพสต์ข้อความระบุว่า เรื่องการตัดสินของดวงดาว ยังถามกันอยู่นั่นแหละว่า 30 กันยายนนี้ศาลจะตัดสินว่าอย่างไร นายกจะรอดไหม ดวงดาวเป็นยังไง มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ศาลจะตัดสินเหมือนดวงดาวที่ว่าไหม สารพัดของคนอยากจะรู้ แต่ก็พึงรู้กันไว้ว่าการตัดสินของดวงดาวกับการตัดสินของมนุษย์ต่างกัน ดวงดาวไม่รับสินบนและไม่รับการวิ่งเต้นของมนุษย์ ขอยืนยันว่าศาลจะตัดสินว่าอย่างไร ผมไม่รู้จริงๆ แต่ดูจากดวงดาวแล้วไม่รอด โดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เป็นอริกับดวงเมืองยิ่งไปกันใหญ่ ซ้ำแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียด้วย อันหมายถึงความรักความผูกพันของผู้มีอำนาจ ผู้ทรงอิทธิพล เปลี่ยนเป็นอริศัตรู คู่อาฆาตต่อกัน จากมิตรกลายเป็นศัตรู จากคนรักกลายเป็นคนเกลียดชัง แถมดาวจันทร์ก็ดับอับแสง ยิ่งทำให้ม้วยมรณากันไปใหญ่ ไม่มีดาวดีดวงไหนมาฉุดรั้งช่วยเหลือไว้เลย ตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน เลข 5 ดาวพฤหัสยังเป็นวินาศอยู่ 5 เสียงตามดวงดาว ยังยืนยันแข็งขัน อยู่ไม่เปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่าเลข 1 ดาวอาทิตย์ที่เป็นอริจะถาโถมเข้ามาหรือเปล่า ซึ่งมีแนวโน้มสูงมากว่า ดาวศุกร์เลข 6 ผสมปนเปมาเป็นอริด้วย เคลื่อนไปเคลื่อนมาอาจจะมาตกที่เลข 6 ก็เป็นไปได้ เพราะดวงดาวที่ปรากฏในวันนั้นมี 5 เป็นหลัก ตามด้วย 1 และ 6 มันวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ ภายใต้การกำกับของราหูและดาวมฤตยูที่คอยขย่ำซ้ำเข้าไปอีก2ดวงดาว มันหนักและหนักมากจริงๆ อย่างที่ผมเคยใช้คำว่าสาหัสสากรรจ์ของผู้มีอำนาจ ผู้หลักผู้ใหญ่ใครต่อใครที่มีอำนาจอยู่ในบ้านเมือง และอยู่ภายใต้อิทธิพลของดวงดาวเหล่านี้ ตามหลักโหราศาสตร์พยากรณ์ท่านว่า ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ต้องเข้าวัดสถานเดียว โดยเฉพาะวัดไก่เตี้ย เขตตลิ่งชัน โอมเพียง รอดปลอดภัย จะถูกจะผิดเป็นเรื่องของดวงดาวนะครับ ไม่เกี่ยวกับผม